สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาย้อนรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ไทย เหตุการณ์ที่สะเทือนทั้งสังคม และส่งผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่ต่อการเมืองการปกครองของประเทศ เหตุการณ์นี้มีชื่อว่า วันมหาวิปโยค หรือ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ยังคงถูกจดจำจนถึงทุกวันนี้
ไม่แค่การต่อสู้ของคนกลุ่มเล็กๆ แต่คือเสียงของประชาชนหลากหลายแสนคนที่ร่วมพลังเพื่อสิทธิของพวกเขาเอง วันนี้เราจะพาคุณไปจารึกเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้น และทำไมจึงถูกเรียกว่าวันมหาวิปโยคในวันนี้ค่ะ
การ สิบสี่ ตุลา ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองของระบบเผด็จการ โดยมีนายจอมพลถนอมกิติขจร เป็นนายกรัฐมนตรี การบริหารงานประเทศในช่วงนั้นเต็มไปด้วยปัญหาการทุจริต การคอร์รัปชัน และการใช้อำนาจไปในทางที่ผิด นำไปสู่ความไม่พอใจของหมู่ประชาชน
แต่สิ่งที่ฉุดชนวนให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ มาจากกลุ่มนักศึกษาและปัญญาชน เรียกร้องให้รัฐบาลคืนสิทธิประชาธิปไตย โดยเฉพาะการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ หลังจากที่ประเทศไทยไม่มีรัฐธรรมนูญมานานกว่า สิบสอง ปี
เมื่อวันที่ หก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก นักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เรียกตนเองว่า กลุ่มเรียกร้องรัฐธรรมนูญ ได้ถูกจับกุมตัวโดยรัฐบาล ข้อหาทำการปลุกปั่นประชาชน นั่นกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมมือกันออกมาประท้วง
การประท้วงเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลา พศ สองพันห้าร้อยสิบหก เมื่อประชาชนกว่า หนึ่งแสนคนออกมาเดินขบวนไปยังพระบรมรูปทรงม้า เพื่อกดดันให้รัฐบาลคืนรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย แต่เมื่อข้อเรียกร้องไม่เป็นผลสำเร็จ เหตุการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้น
วันที่ สิบสี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบหก คือวันแห่งการปะทะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ไทย สมัยใหม่ของไทย เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐเริ่มใช้กำลังปราบปรามผู้ชุมนุมโดยมีการยิงแก๊สน้ำตา ใช้อาวุธสงคราม และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก รวมถึงบาดเจ็บและถูกจับกุมอีกนับไม่ถ้วน
ถึงแม้จะมีความรุนแรง ประชาชนยังคงยืนหยัดในที่สุดจนรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจรต้องลาออกและเดินทางออกนอกประเทศ ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของประชาชนไทย
และช่วงต่อไปนะคะ เราไปพบกับคุณปุญญิสาแซ่บหลายๆ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวปุญชิสาแซ่บหลายหลาย วันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้รอดชีวิตในวันมหาวิปโยคค่ะ วันนี้ก็มาสัมภาษณ์ชะโอมนะคะ ผู้รอดชีวิตในวันมหาวิปโยคค่ะ
เด็กในป่าเราเด็กในเขา
คุณชะโอมช่วยเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ วันนั้นมันเกิดขึ้นไวมากเลยครับ ทุกอย่างดูเหมือนปกติ แต่จู่ๆมีเสียงสนั่นดังขึ้น หลังจากนั้นทุกคนก็วิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก ผมจำได้ว่าพื้นสั่นจนผมเสียหลักล้มลงเอง
อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณผ่านช่วงเวลานั้นมาได้คะ
คงเป็นกำลังใจจากคนรอบข้าง ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เข้ามาช่วยได้อย่างรวดเร็ว และคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ทุกคนต่างช่วยกันเท่าที่ทำได้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าแม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เรายังมีความเป็นมนุษย์ที่ไม่ทอดทิ้งกัน
สุดท้ายนี้คุณชะอมจะฝากอะไรถึงผู้ที่ฟังเรื่องราวของคุณอยู่
ผมอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของชีวิตและเวลา ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น การช่วยเหลือในในยามยากลำบากเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุดครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียในวันนั้น ผมหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนที่ทำให้ทุกคนระมัดระวังและเตรียมพร้อมมากขึ้นครับ
ขอบคุณคุณชะอมที่มาเล่าเรื่องราวให้พวกเราฟังค่ะ
วันนี้เราหวังว่าเรื่องราวของวันมหาวิปโยค จะช่วยเตือนใจให้เราทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของประชาธิปไตย และการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกระดับ
อย่าลืมนะคะว่าวันประวัติศาสตร์คือบทเรียนที่สำคัญที่สุด หากเราไม่เรียนรู้จากอดีต อนาคตจะทำให้เราต้องเผชิญกับความผิดพลาดซ้ำเดิม